สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับซื้อง่ายขายจริงรีวิวชิวๆกับยงยุทธพูนทรัพย์นะครับกับผมคนเดิมเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มี สินค้านะครับที่กำลังลงขายอยู่นะครับอย่างตัวนี้นะครับ iPhone สี่ เอส สามสิบสอง กิกตัวนี้นะครับซึ่งเป็นสีขาวโมเดลไทยนะครับหาซื้อยากนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็น สีขาวด้วยโมเดลไทยอีกต่างหากนะครับ ก็สำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่นะครับ คุณคงเจอแล้วแหละ <laughs> นะครับเรามาดูรอบๆเครื่องกันก่อนเลยนะครับ โอเค รอบๆเครื่องนะครับก็มีรอยตามการใช้งานนะครับ ฟิล์มไม่ได้ติดไว้นะครับฟิล์มผมเอาออกหมดแล้วนะครับ ก็ไปติดเพิ่มกันเองได้นะครับ นี่เลยเห็นไหม ทีนี้นะครับผมจะพาเข้าไปดูภายในตัวเครื่องกันนะครับ ตัว ตัวตัว iPhone ตัวนี้นะครับผมเนี่ยได้เทสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้อง ไมค์ลำโพงหรืออะไรก็ตามแต่นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ผมใส่ซิม True Move ไว้นะครับ นี่เลยเห็นไหม True Move เรามาลองเทสอินเทอร์เน็ตกันดีกว่านะครับ เน็ตผมใกล้จะหมดแล้วนะครับมันหมดแล้วนะครับตอนนี้มันจะช้าหน่อยนะครับสำหรับคนที่กำลังดูคลิปอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับมันช้านิดนึงนะครับ แจ๊ส สี่จี นะครับผม <laughs> โอเคมาดูตัวอย่างกันแต่ก็ดูไปแล้วแหละ
วัดอยู่ไหนอะพ่อ
โน่นไง ถ้าใครได้ขึ้นไปบนยอดเขาชาติหน้าจะสวยกว่าเก่าอีกร้อยเท่า
โหต่อเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยากหล่อกว่าเดิมอีกร้อยเท่านะครับ โอเค เล่นๆนะครับมุกนะโอเค ทีนี้นะครับ เราก็มาดูในส่วนของโมเดลตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ สำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าเครื่องไทยนะครับมันดีกว่ายังไงครับเครื่องไทยเนี่ยดีกว่าในตรงที่ในเรื่องของสัญญาณนะครับ สัญญาณเขาจะ จะเอ่อจะตรงกับที่เราใช้งานนะครับในทุกซิมทุกเครือข่ายในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะไม่มีปัญหาในการใช้งานภายในในอนาคตแน่นอนนะครับ นี่เลยเห็นไหมโมเดลมัน นะครับไปตรวจสอบกันได้นะครับโมเดลไทยแท้นะครับเป็นเครื่องแท้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ผมจะลองโทรเข้านะครับ โทรเข้ามาดู โอเคนะครับ เครื่องก็ นำไปใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า แล้วก็เกือบลืมนะครับ ก็คือว่าในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของการปรับแสงนะครับ ก็ปรับแสงปกตินะครับ แต่ที่ที่ที่ควรจะระวังก็คืออย่าไปปรับมันให้ให้มันสุดนะครับ เพราะว่ามันจะมืดสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวคุณจะคิดว่าจอเปิดไม่ติดหรือเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็ให้ให้ระวังตรงนี้สักนิดนึงนะครับ ผมเตือนไว้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของแฟลช แฟลชใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า โอเค ทีนี้สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ทักแชทหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ แต่ที่ผมแนะนำเลยคือโทรมาดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีผมไม่สะดวกที่จะตอบแชทนะครับ เมื่อคุณโทรมาเนี่ยผมจะรับสายได้ง่ายกว่านะครับ โอเค ทีนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ ผมลาไปก่อนนะครับ กับยงยุทธพูนทรัพย์นะครับ ขอบคุณมากครับ